สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้ฟอร์มสวยสีสวยสีสันสวยงามมีหลายช่อทรงพุ่มนะผมราคาโปรโมชั่นนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับราคากระถางละสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแต่ปาล์มมีไม้มานำเสนอเจ็ดกระถางแรกนะผมที่ราคาจะแตกต่างจากสองร้อยยี่สิบบาทนะผมเป็นไม้ที่น่าที่น่าเก็บสะสมนะผมแล้วก็ค่อนข้างหายากนะผม ขอบอกว่าสวยมากนะครับผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมอย่างต้นนี้ครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงโสมนะครับผมนี่ครับแสงโสมนะผมไม่มีขายในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะผมแสงโสมต้นนี้ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้แสงโสมนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับผมนี่ครับไม่มีขายในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับผมแสงโสมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับ
มีกระถางเดียวเลยใช่ปะ
ใช่แสงโสมมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนนะครับผมนี่ครับเป็นไม้ที่หายากมากนะครับผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับเศรษฐีเมืองคอนนะผมราคาต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเศรษฐีเมืองคอนนะครับผมสวยมากแล้วก็มีเพียงหนึ่งกระถางด้วยรีบได้รีบเลยนะครับผมเศรษฐีเมืองคอนนะครับผม ราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตรีจุมออนนะผมตรีจุมออนภาษาเหนือที่แปลว่าสีชมพูนะครับผมขอบอกว่าสวยมากแล้วก็ค่อนข้างหายากนะครับผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมวันนี้ปาล์มจัดเต็มมาให้เลยปาล์มจัดมาให้ห้ากระถางด้วยกันนะผมห้ากระถางราคากระถางละสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสำหรับตรีจุมออนนะผมต้นนี้ตรีจุมออนต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้กัดสีสวยงามมากนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับผมนี่ครับค่อนข้างหายากนะครับผมสำหรับตรีจุมออนนะครับผมนี่ครับต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผมตรีจุมออนต้นที่หนึ่ง สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตรีจุมออนนะครับผมตรีจุมออนต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองจะใหญ่กว่าต้นแรกนะครับผมแต่สีจะกัดน้อยกว่าต้นแรกนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะครับผมราคาก็เท่ากันเลยครับผมราคาอยู่ที่ส สองร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมตรีจุมออนต้นที่สองนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีเก็บสะสมรีบเก็บได้เลยนะครับผมเพราะว่านานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับตรีจุมออนต้นที่สองนะครับผมราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ก่อนต้นเล็กกว่านี้อีกราคา สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ
ใช่ที่ปาล์มเคยขายแรกๆนะผมต้นเล็กกว่านี้ขายราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
เล็ก แค่นี้เอง คืบเดียว
นะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ รอบนี้ได้มาต้นใหญ่เลยนะครับผมให้ในราคาโปรโมชั่นด้วยนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นนี้ตรีจุมออนต้นที่สามนะผมความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ เกือบห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมเพราะว่าสวยงามมากใหญ่มากนะครับผมแข็งแรงมากนะครับผมตรีจุมออนต้นที่สามนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมตรีจุมออนต้นที่สี่นะครับผมต้นนี้คือก็ ใหญ่กว่าต้นที่สามนะครับผมแล้วก็สีกัดสวยกว่าต้นที่สามนะครับผม แต่ความสูงจะต่ำกว่าต้นที่สามนะครับผมแต่ต้นนี้ปาว่าสวยงามมากนะครับผมตรีจุมออนต้นที่สี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมตรีจุมออนต้นที่สี่นะครับผมราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ
ต้นนี้เล็กกว่าเพื่อน แต่มีความพิเศษกว่าเพื่อนคือลายไม่เหมือนเพื่อน
ครับผมสวยงามมากนะครับผมตรีจุมออน ต้นที่ห้านะครับผมต้นนี้คือสวยงามมากนี่ครับลายสวยๆเลยนะครับผมตรีจุมออนต้นที่ห้านะครับผมสวยๆเลยนะครับ
เล็กกว่าเพื่อนนิดเดียว เล็กกว่าเพื่อนนิดเดียว
ตรีจุมออนต้นที่ห้านะครับผมราคาก็สองร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมตรีจุมออนต้นที่ห้านะครับ ต่อไปครับผมปาล์มจะขึ้น เป็นไม้ราคาสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเป็นไม้ฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมฟอร์มพุ่มพุ่มใหญ่กัดสีสวยกัดลายสวยมีหลายช่อนะครับผมนี่ครับท่าช้างนะครับผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสวยงามมากพุ่มใหญ่มากนี่ครับดูสีดูลายชัดๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมท่าช้างนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตวงเงินนะครับผมตวงเงินต้นนี้สามช่อกัดสีแดงสวยงามมากนะครับผมเป็นไม้ที่ ขายดีตลอดกาลเลยนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมตวงเงินนะผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมตวงเงินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพรหมลิขิตนะครับผมมีหลายช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมพรหมลิขิตน่าจะมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมสำหรับทรงพุ่มแบบนี้นะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับพรหมลิขิตนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับพรหมลิขิตนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม โอ้โห ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสยามนะครับผมสามช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้เลยแล้วก็ดูช่อนะผมช่อสวยงามมากยอดเดินดีมากฟอร์มสวยมากนะครับผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วแนะนำเป็นกระถางสีน้ำตาลหรือสีขาวนะครับผมขอบอกว่ามันจะสง่างามมากโดดเด่นมากนะครับผมต้นนี้สยามนะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โอ้โหทรงพุ่มหลายช่อกัดสีสวยๆพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เพชรมงคลนะครับผมกัดสีแดงเข้มแสบตาเลยนะครับผม ต้นนี้เพชรมงคลนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทสิบแถมหนึ่งนะครับผมสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมเพชรมงคลนะครับผมสวยงามมากนะครับ
ราคาโปรโมชั่นมากเลยค่ะ ราคาว้าวๆเลย
ว้าวๆเลยนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าบุตรสรินนะครับผมราชินีแห่งโกศลนะครับผมไม้ใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากนะครับผมยอดเดินดีมากฟอร์มสวยมากนะครับผมนี่ครับกัดสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้บุตรสรินนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมบุตรสรินนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมทรงพุ่มหลายช่อเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะผมทรงพุ่มหลายช่อช่อใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้แผ่นดินทองนะครับผมนี่ครับดูยอดดูช่อดูสีนะผมกัดสีเหลืองทองละมุนมองแล้วสบายตาแบบนี้เลยนะครับผมแผ่นดินทองนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมขอบอกว่าสวยๆเลยนะครับผมสวยทุกกระถางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เจริญมงคลนะครับผมเจริญมงคลต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อนะครับผมกัดสีสวยงามมากคือสีแบบว่าหลากสีเลยนะผมในต้นนี้นะครับผมขอบอกว่าทรงพุ่มสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ เจริญมงคลนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสวยๆเลยนะผมเจริญมงคลนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับผมใบบิดเกลียวสวยงามมากแล้วก็กัดสีสวยมากนะครับผมต้นนี้มณีนพรัตน์นะครับผมสวยๆเลยสวยเหมือนแอดมินอีกแล้วนะครับผม
จ้า แอดมินสวยอยู่แล้วค่ะ
นะครับผมต้นนี้
แต่สวยน้อยกว่าต้นไม้นะ อย่าสวยเยอะกว่าต้นไม้ค่ะ
อืม ต้นนี้มณีนพรัตน์นะครับผมสวยงามมากนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมไม้ที่ ขายดีตลอดกาลเลยนะผมเป็นไม้ต้นใหญ่โตเร็วนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่นะผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันต้นนี้คือมีสองช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมใบใหญ่มากนะครับผมนี่ครับดูสีดูลายนะครับผมขอบอกว่าสวยเด่นชัดเจนนะครับผมสวยสง่างามมากนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับ
นี่ ต้นนี้เป็นไงสี
ต้นนี้ครับผมภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะครับผมสองช่อนะครับผมกัดสีสวยงามมากนะครับผมขอบอกว่าสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลยแล้วก็ยอดเดินดีนะครับผมนี่ครับงามเจริญนะครับผมใบสวยมากเป็นพุ่มใหญ่นะครับผมแล้วก็ความพิเศษของต้นนี้ก็คือว่าสีแบบ
แดงแป๊ดเลย
เออสีแบบสวยงามมากนะผมแดงแปรดเลยนะครับผมงามเจริญนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเอาไปตั้งโชว์กันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า เพชรอำนาจนะครับผมเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับผมแข็งแรงทนทุกสภาพอากาศนะครับผมสำหรับเพชรอำนาจนะผมมีหลายช่อเลยทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมต้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม เพชรอำนาจนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับ สิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมราคากระถางละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมนำเสนอนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตะลิ่งชันนะผมนานๆปาล์มจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่คุณลูกค้าชอบมากเอามากี่ต้นกี่ต้นก็ไม่เคยพอคุณลูกค้านะครับผมต้นนี้เศรษฐี ตะลิ่งชันนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับยอดกำลังเดินเลยนะครับผมยอดแตกดีฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมเศรษฐีตะลิ่งชันนะผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทสิบกระถางแถมหนึ่งกระถางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าออมทองนะผมมีหลายช่อทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้ ออมทองนะครับผมขอบอกว่าพุ่มใหญ่มากนะผมนี่ครับพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยงามมากแล้วก็ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมต้นนี้ออมทองนะครับผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมสิบแถมหนึ่งนะครับผม ต้นต่อไปครับผมภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้สามช่อใหญ่สามช่อสูงฟอร์มดีสีสวยยอดเดินดีนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมความสูงประมาณ หกสิบเซนติเมตรได้เลยขอบอกว่าสวยงามมากนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับผมใบของเขาสวยงามมากขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ท่าวาสุกรีนะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมย้ำเบอร์โทรให้อีกรอบนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าลำนาลายนะครับผมลำนาลายเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะครับผมลายสวยฟอร์มสวยทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมลำนาลายนะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมสิบกระถางแถมหนึ่งกระถางนะครับผมลำนาลายนะครับ โอ้โหนี่ครับผม
มาก
สวยมากพุ่มใหญ่มากแล้วก็มีหลายช่อด้วยนะครับผมยอดเดินดีแต่ละช่อนี่คือแตกยอดใหม่สวยงามมากนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามัทนานะครับผมมัทนาฟอร์มพุ่มหลายช่อช่อเยอะนะครับผมพุ่มใหญ่นะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับผมต้นนี้มัทนานะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับมัทนานะครับผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมราคาโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้นะครับผม
โปรโมชั่นมากค่ะ สองร้อยยี่สิบไม่พอยังสิบแถมหนึ่งอีกนะคะ
จัดเลยครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เพชรชมพูนะครับผมสามช่อพุ่มใหญ่ใบใหญ่สีสวยนะครับผมเหมาะสำหรับตั้งโชว์เลยนะผมถ้าตั้งโชว์หน้าบ้านนี่คือไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนไม่อายเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้เพชรชมพูนะครับผมสามช่อทรงพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมเพชรชมพูนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โรสกุหลาบนะครับผม หลายช่อทรงพุ่มนะครับผมยอดเดินดีมากนะผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะผมโรสกุหลาบนะผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมนี่ครับ โรสทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะผมโรสกุหลาบนะครับ
มีกระถางเดียวนะจ๊ะ
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมเงินนะผมเติมเงินต้นนี้มีสองช่อนะผมแล้วก็กัดสีสวยงามมากยอดเดินดีมากนะครับผมฟอร์มสวยชื่อไพเราะชื่อเป็นมงคลนะผมนี่ครับมีชื่อว่าเติมเงินนะครับผมสวยงามมากนะผมทรงพุ่มแบบนี้เลยราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสำหรับ เติมเงินนะครับผมเติมเงินไปแล้วมาต่อกันด้วยที่ รวยทันใจนะครับผมนี่ครับรวยทันใจฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยกัดสีสวยงามมากพุ่มใหญ่นะครับผมพุ่มใหญ่หลายช่อนะครับผมยอดเดินดีนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรวยทันใจนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมขอบอกว่าคุ้มๆเลยนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะผมโปรโมชั่นว้าวๆเลยนะครับผม
แถมได้ไม้ทรงพุ่มสีสวยด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็พุ่มใหญ่ด้วยนะครับผม
ใช่
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะครับผมนี่ครับร่มเกล้าฟอร์มกอฟอร์มพุ่มสวยๆเลยไม้ใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากพุ่มใหญ่ต้นใหญ่หลายช่อนะครับผมนี่ครับร่มเกล้านะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะผมขอบอกว่าสวยงามมากครับนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ร่มเกล้านะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้สวยงามมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่า กวักทองคำนะผมกวักทองคำต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่ากัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามมากนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ กวักทองคำนะครับผมขอบอกว่าสวยๆเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทรีบได้รีบเลยนะผมสิบกระถางแถมหนึ่งกระถางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะผมรีบเก็บได้เลยนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บสะสมได้เลยนะผมแล้วก็ราคาโปรโมชั่นอีกด้วยนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบส่งฟรีนะผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเลยและขอบอกว่ามีเพียงหนึ่งต้นนะผมสำหรับเปี่ยมสุขฟอร์มสวยๆแบบนี้นะผมมีเพียงหนึ่งต้นนะผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้เปี่ยมสุขนะผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมเทพรักษาค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยต้นนี้ทรงพุ่มนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมสีสวยฟอร์มสวยทรงพุ่มนะครับผมต้นนี้เทพรักษานะครับผมราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเติมซับนะครับผมเติมซับนะครับผมไม้ใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากความสูงของต้นนี้ก็ประมาณเกือบห้าสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมสามช่อสวยงามมากนะครับผมต้นนี้เติมซับนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมชื่อไพเราะเป็นไม้มงคลนะครับผม เติมซับนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเติมซับนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหสามช่อใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ ต้นนี้นะผมมีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมพันเศรษฐีนะครับผมสวยๆเลยนะผมสามช่อฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะผมมีชื่อว่าพันเศรษฐีนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมพันเศรษฐีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอารีนะผมอารีฟอร์มพุ่มใหญ่ๆกัดสีสวยๆมองแล้วสบายตาแบบนี้เลยแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมต้นนี้อารีนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมคลิปนี้จัดโปรโมชั่นให้นะครับผมนี่ครับอารีฟอร์มพุ่มใหญ่นะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมอารีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่านอมานะครับผมนอมาต้นนี้ลายสวยมากลายเด่นมากลายกัดชัดเจนนะครับผมต้นนี้นอมานะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมสำหรับนอมารีบได้รีบเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ยูโรป้านะผมยูโรป้าคลิปนี้ได้มาเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้ยูโรป้านะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะผมสำหรับยูโรป้านะครับผม จะปิดท้ายด้วยกระถางนี้นะครับผมปิดท้ายด้วยกระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
ยกไม่ไหว
นี่ครับผม กระถางสิบเอ็ดนิ้วพอดีแอดมินยกไม่ไหวนะผมปาล์มเลยต้องไปยกมาเองนะครับผมต้นนี้
ยกไม่ไหว
พุ่มใหญ่มากนะผมมีชื่อว่าอุดมสุขนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมสำหรับอุดมสุขต้นนี้นะผมขอบอกว่าใหญ่มากคุ้มมากกัดสีสวยมากนะผมไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมสำหรับอุดมสุขต้นนี้เลยขอบอกว่าใหญ่จริงนะครับผม
ใหญ่ ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะผมนี่ครับดูฟอร์มสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับผมราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับต้นนี้
หกร้อยห้าสิบจ้ะ
ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขอบอกว่าพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับ
จะแพ็คยังไงเนี่ย ใหญ่มาก
นะครับผมราคาอยู่ที่หก ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับอุดมสุขนะผมยอดเดินดี ฟอร์มสวยนะครับผมสีสวย แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือว่าพุ่มใหญ่ใหญ่มากๆนะครับผมต้นนี้
ใหญ่ เธอโชว์แบบนี้นี่โชว์ตรงๆอ่ะเออนั่นแหละให้ให้เห็นช่อแบบชัดๆว่ามันเยอะแค่ไหนใหญ่แค่ไหน
นี่ครับ นี่
นี่ดูเลยค่ะ ใหญ่มากขอบอก
นะครับผมราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมวันนี้ราคากระถางละ สองร้อยยี่สิบ บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง สั่ง สิบ กระถางแถม หนึ่ง กระถางนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆจะได้ไม่พลาดนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ